ตัว
มันแปดแปดคน
เอ้าทำไมมึงยิงปรับกันตัว
โดนหมดเลยไปรอหน้าคุกดีกว่า
ผมไปอยู่แถวป๊อปปูล่าให้
ร้อนไม่พอมีเรื่องกับตำรวจอีกอะร้อนกับตำรวจอีก
มัน
ผมมาเอาสุดแน่
มันมีกฎเหรอ
มันรู้นะมันเห็นบอส fail ปุ๊บมันบอกเลยว่าเขา fail คนนึงเอาเปล่าเสียคนนึง
ผมผม whisper ไว้พี่เดี๋ยวกันแม่งได้ยินพี่ตอนที่ผมเรียกคนอ่ะ
ก่อนจะลงรถมึงเรียกเพื่อนก่อนลงรถอะ
ใช่ใช่พี่
เงาหน่อยดิไอ้ยคุมตึกคุมตึกไอ้ตรงกระดาษเขียนหน่อยดิ
ผมกำลังไป
โอเคครับดูให้หน่อยดูให้หน่อยว่ามีใครขับเข้าไปป่ะมันจับโดนจับนะเซตใหญ่มันอะ
ระดับหัวหัวท่านเลยครับอันนี้ที่โดน
ใช่ปะหัวหัวหัวแก๊งเขาหมดเลยใช่ปะ ได้ เดี๋ยวเราสเกลแม่งเอง
ไหลไม่มีรถเลยครับ
โอเคโอเคเฝ้าไว้ครับเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็โผล่มา
ได้
เดี๋ยวผมดูหน้าคุกให้
อุ้ยทากาเย็นโดนสุ่มเสี่ยง อุ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอใครทำอะไรเขาอ่ะพี่โดนหลายคนแล้วนี่ คนเลยนะ
พี่เช็ครถก่อนแป๊บนึง
ได้พี่เอ้ยผมมีนะพี่แจ็คพี่เอาปะผมเช็ดได้พี่ผมเช็ดให้
ได้ได้
เช็ดพี่ผมเช็ดให้ พี่เช็ดลงไหนพี่
เออมันมันมัน
มันมันมันต้องใช้อันไหนพี่น้ำยาหรือว่าผ้า
มันเช็ดได้เลยนะ
ใช้น้ำยาใช้น้ำยาร
ซ่อมถเอ้ยเดี๋ยวนี้ซ่อมรถหรือเช็ดอะไรเงี้ยคนอื่นนั่งบนรถได้เลยนะไม่ต้องลง
ใช่พี่
พอลองเมื่อวานลองมาแล้ว
เอาชัวร์ดีกว่า ฟาวแม่งเลยไอสัตว์อยาก
แล้วทำไมรถพี่เป็นสีนะ
ก็กูโดนเปลี่ยนไงแล้วกูยังหาตัวคนเปลี่ยนไม่เจอเลย
โอ้ยพวกไอพวกเด็กเฮียบันไลที่ไหนมันไปเปลี่ยนอีก
กลัวมึงแล้วแหละทั้งนั้นแหละ
ถ้าเขาจะ
พี่โอ้โห
ไม่ใช่ผมพี่
พี่อ่ะดิ
ว่าน่าจะคุมอะคุมแบบถ้าคุมเป็นที่เป็นที่อ่ะเออได้อยู่นี่แบบมันเอาทุกที่เลย
มันเอาทุกที่เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าเขาคุมสักที่หนึ่งเนี่ย
เอาหน่อย
มันไม่น่าเกลียดนะ
อีเซอร์แบงบาทแบงบาท
ซ่อมรถใช่เดี๋ยวซ่อมเองกูมีกล่องซ่อมไว้เอ้ยเจ๊ของกล่องซ่อมไปดิ
พี่ปาอะไรพี่
สามเจ็ดสอง ไหนมึงบอกว่าซ่อมได้มึงนี่มันโคตรมั่วเลยนะไอ้เฮียเจตี้สัตว์
ต้องลงให้หมดพี่ต้องลงให้หมดก่อน
โอ้โหเรื่องโม้นี่ไว้ใจมึงเลยนะไอ้เฮีย
เฮ้ยผมผมอยากรู้ว่าคนข้างหลังมันนั่งมันไอ้นี่ได้ปะ
ไม่เมื่อวานซ่อมอยู่นะเพื่อนได้นะ เป็นเพราะอะไรวะ
ต้องคนลงรถ
โอ้โหเมื่อไหร่ได้ไอ้นี่มาเพื่อน
เหมือนผมว่าเหมือนดอลลาร์เหมือนดอลลาร์กับนิฟาฮามเขามันหมันกันอยู่ในพี่แจ็ค
เพื่อเพื่อ
มันจะได้เรียกง่ายๆหน่อย
ใช่ผมเห็นเขาเขาวิ่งใส่กันเลยใน airdrop อ่ะ
ชื่ออะไรนะแก๊งอะไรนะ
ดอลลาร์นิฟาฮาม
คือแก๊งอะไรวะนิฟาฮามแปลว่าอะไรวะ
สุแก๊งสีเทาอะพี่
แค่สี
อับลักกี้อ่ะที่ชอบพูดอ่ะเธออับลักกี้อะไร
แค่สีเสื้อไม่เหมือนนะคำสอนนะ
ไม่ไม่รู้พี่มันแปลว่าอะไร
อับลักกี้เขาเอง
อามาลากูกะอะไรกันอะไรก็
อับรึดอับรึดอ่ะอับรึดก็
อามีอามีกราฟรืออ่ะเย่
โหแล้วผมเสีย
อาเรื่อง
โอ้ยเยี่ยมีพวกมายังไงเฮียเฮ้ย
มึงเราเด้มึงเราเด้
เดี๋ยวต้อนรับเดี๋ยวกูต้อนรับ
กูเล้าทุกวันอ่ะเพื่อนทุกวันกูเล้ามันทั้งวันอ่ะโคตรห่า
เดี๋ยวกูจอดหน้า
แจ็คไปแจ็คไปแจ็คดูพี่แจ็คดูพี่แจ็คดู
เออเดี๋ยวกูจอดหน้านี่เลย
ท่าอะไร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 เธอเธอท่าอะไรเธอ
ท่าสองศูนย์สี่
วัยรุ่นกองปูนไอ้เหี้ยนักเลงกองปูน
สองศูนย์สี่สองศูนย์สี่
ต่อไหมวะ เดี๋ยวกูด่ามันเดี๋ยวกูด่ามัน
เอ้ยมึงเคยอาเธอร์จำตอนเหี้ยทากะมันทำผมทรงกะลาได้ปะ
จำได้พี่โคตรเหี้ยหน้าอย่างเหี้ยไอ้เหี้ยแล้วหน้ามันยังแหลมมาพี่แล้วหน้าไม่โคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยผมบอกให้ผมเป็นผมผมไม่กล้าใช้อ่ะ
เฮ้ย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  โดนดิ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่นหกคิวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวัยรุ่นหกคิวสวัสดีครับ
เอาดิเอาเอาเอารุ่นกองปูนหน่อยดิเอารุ่นกองปูนหน่อยดิ เอานักเลงกองปูนหน่อยดิมึงจัดการนักเลงกองปูนหน่อยดิ
วัยรุ่นหกคิวสวัสดีครับผมวัยรุ่นหกคิว
กูตามมึงแบบกูตามเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องห่วงกูตามเรื่อยๆอ่ะ เอาไปตากีฬาไปตากีฬาไปตากีฬา ไอ้ไม่น่าจะไปตากีฬากันนะ
พี่แจ็คไปปะล่ะพี่เอาปะอะไรก่อน
ไปกีฬาที่ไหนเนาะ
แท็กที่เดิมเลยน้องคิว
อยู่แต่กีฬากันเยอะเลยพี่
อีกแล้วครับ
น้องคิวจะ cast ไหมเนี่ย
น่าจะแคสแต่มันเข้าได้เลยบอสถ้าแคส ก็ต้อง
เฮ้ยออกคุกเยอะจัดออกคุกเยอะจัดออกคุกเยอะจัด ทยอยออกคุกมาละห้าคนออกคุกมาห้าคนละ
สวัสดีครับวัยรุ่นหกคิวสวัสดีครับ
เอาดิ เอา
ไปนะครับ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 
ฮะ เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆเอาเรื่อย
เดี๋ยวเราเรื่อยๆไอ้
ๆกันไม่ครบทุกคนไง
ถึงอ่ะ ต่อ
ก็แสนหกแสนเจ็ดก็ได้ มึงมีกี่เม็ดอ่ะตอนเนี้ย โอเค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  มึงก็ตีก่อนก็ได้ถ้าตีตีติดเมื่อไหร่ถ้าตีไม่ติดหรือว่าอะไรมึงก็มาขายกูเสร็จเสร็จอ่ะ โอเคครับ ได้ได้
พี่ทากาเย็นจกปูนพี่
ที่ไหน
ทากาเย็นอยู่อยู่ที่ตึกตึกตึกปูนหนำก๊อฟพี่ตรง เจ เค อ่ะพี่ตึกปูนผมแทงนะผมลงแทงนะ
โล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 
เล่นเลยลงไปเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เอางี้ถ้ามึงตายก็แค่ยื้อไว้น้องไม่ไหวก็แค่เรียกผู้พี่
ออกไปแล้ว
มันลงไปแล้วพี่เด้อมันลงไปแล้ว
เขตสอนอบางเขนกะปิ
เฮ้ยมึงมึงไปดักหน้าไตกีฬาคนหนึ่งดิแล้วตามแม่งดิแม่งไปไหน